ดีเมื่อทุกคนเลยนะพบกับซาฟาร์มอีกแล้วนี่เลยเนาะมอบแบ่งปันความสุขซาฟาร์มเนาะมือนีกับซีไปเดินทางไปที่เขื่อนของหนองสุนเพาอิเมียนได้เนาะเทือนนี้ประเปณนสุนเพามงแล้วได้เนาะนองสุนเพาอิเมียนอยู่บ้านภาสางมือนีกับซีพิเศษได้น้อยหนึ่งเนาะเพราะว่าปกติแต่ละเทือกับซีซีมู่โลนึงแต่มือนีซีนมู่ซ่องโลดเนาะทุกคนนี่เลยเนาะเตรียมกำลังสิไปหิวหนักเติมนึงอยู่เด้นนี่กินได้รลานคนเติมเนาะนี่นี่เลย โอเคเนาะเดี๋ยวออกเดินทางกันเลยทุกคนไปเจอกันที่เฮือนนองกันเลยเนาะนี่เรื่องกินเนาะคัดผู้ดีบได้เลยทุกคนได้ไปนำมานานนาะทาัวนาในการกินเออัวนาในการกินกินล่าไะ้คดะเลยน่อยๆนยนี่พู้ได้สิหับไปเลี้ยงคนหน้อยหนยี่กินากับปรทัซอน้ายังบระหอเวลาจืิ ในกิ้งในกิ้งล่างค่อยมือ <c oughs> ใครแตกหนึ่งหนึ่งกีน้น,นี่เอาขึ้นรถแตกสับเส้นมเห็ดอ้ตัวใหญ่เนาะบลอกซื้อตัวหน่อยบลอกแม่ซื้อตัวหน่อยเดี๋ตัวใหญ่บ่ได้ออกตลาดเองฟักเนยไปเติมก้อนป่ะเอาไปห้านึ่ง ครับ Nam cứ <cú> tai, úi, say anh, lọt cổ là mấy kinh, bịt là tập đi đi, ừ, bịt lấy con đi nè. โอ้ม oh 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 ิกก็ตโอ้มิกก็ต์นี่พรไวขนาดเลยเนาะนี่ tao mày kiếm cái quăng gì anh nó bê tông, cái nó bê ui, leo mẹ, tăng tổng tàu rồi, đang thua băng นนามาเห็ดแห่พรเจ้ากินเมนผิดมาเห็ดนห่ตัวเองกินทึก มอกมันกิ้งนะมออันนี้นะมันอันบนตุกหน่อยเนาะมันมีราลุ้นะมอสอีอันนี้คือแบบมอสไม่มีแทงไฟหงแทกโอนแทาไปก็บตาเอะกะอยังอยนะหัวเบี้ยงตา

แสบะ่างเนี่กิ่งยิบย่งยบ่ง่า่้เสบะเสบะเสบบ่ะมีคนเขียนแล้วหนึงอัตตา ี่ซืออผัดขีดบ่มีไฟตีเขียดก็กินคนผู้นี้นะเขียดยูก็กินขียดยูก็กินขียดยูก็กินคนนี้ก็กินนี่ อร่อยไหมอร่อยรู้ป่าชอบนซื้ออย่างอยากอย่างคลิปีหนกินงี้ครับแข่งคลิปเก่งลูกจีนแข่งแข่งคลิปลูกซีนกันแข่งคลิปลูกซีนเดี๋ยวเอาลงอีกได้ไหมฮะ